สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมีน้ำตกตับหวานนะครับ มาชวนผู้ชมกินด้วยกันนะครับผม
ช่ำๆหวานจวก
ช่ำๆ นุ่ม
หวานจวกเลย
ผักไม่โหระพาแล้วก็ ผักชีไปเรื่อย ตับอร่อยนะ ตัวนี้ก็ห้ามกินดิบ
ฝืดคอ ไม่เป็นไรหรอก กินมันตั้งแต่น้อยๆแล้ว ถ้าเป็นก็อีกอย่างนึง
ตับหวานนุ่มดีอ่ะ ข้าวโพดงามแมงวัน
สามชั้นอยู่ข้างล่าง
ถ้าสามชั้นแซมด้วยคุณผู้ชม สองอย่าง
กินกับผักยังเด็ด
ไหนข้าวอ่ะ กินข้าวบ้างนะ
ผมคิดถึงซอยจุอีกแล้ว
อะไรนะ
ซอยจุ
ซอยจุไม่ได้ช่วงเนี้ย
อยากกินนะแต่ว่า มันเสี่ยงเกินไปเนาะ
ผักสลัด
ถ้ามีผมว่าถ้ามีผักขาวตองน่าจะ เด็ดเลยนะ
เอาละ วันนี้ก็พอละ พรุ่งนี้ไม่รู้จะเอาอะไรไปกินเฝ้าทุเรียนเลยคุณผู้ชม ไม่รู้จะเอาเมนูอะไรไปกินเลยเนี่ย ต้องไปนอนเฝ้าทุเรียนอะ ไปเฝ้าสวนอะ
ตกปลาเผาเลยไหม
อย่าพูด ตกปลาซิวยังไม่ได้อย่าตกปลาเผา
<laughs> ไม่ ผมไม่หมานไง ก็ให้พี่เกมตก เดี๋ยวเผาให้กิน แบ่งกันทำไง
น้ำมันเยอะแล้วไม่กินแล้ว
เหรอ น้ำขึ้นน่ะปลาเข้าสระ
แต่ปลานิลตัวเบิ่มเลยนะ ปลาตะเพียนก็ตัวใหญ่ไข่เต็มท้องเลย
ยังมีผมว่ายังมี
ปลาตะเพียนมานั้นได้มาปลานิลตัวหนึ่งปลาตะเพียนตัวหนึ่งไข่เต็มท้องเลยปลาตะเพียนอ่ะ จะได้ให้มันไข่ ลูกมันจะได้เยอะ
จะไปเนาะ
ไม่น่าเอามาเลย
เอ้า เมื่อกี้บอกว่าเสียดายที่มันไข่ผมคิดว่าปล่อย แล้วมากินเหรอ
ไม่กินเลย
โอ้โห
ก็บอกเสียดายที่ ให้มันไปไข่
อ๋อฟังไม่ชัดเองแหละ ฟังไม่สะสาน
มิกกลับไปยังมิกอะ
ไม่รู้หายไปเลยอ่ะ เห็นอยู่บ้านอยู่เนี่ย2-3 วันที่แล้วอ่ะ
ไม่มาหาเลยนะ
ใช่
น้ำตกหมูมันเหลือเนี่ย
มือหน้านี่ไง สวน
อ๋อมาลำเนาะ มันต้อง ตั้งวงแรงนี่แหละ
ของมาบอของหวานนะบอ ของแซ่บด้วยเนี่ย ตับหวาน
ไม่กินข้าวล่ะ
ก็บอกผมไม่กินผักนี่ไงซัดหมดเลยน่ะ <laughs>
หาเมนูกับแกล้มนั่นเนี่ย
ใช่ใช่ นั่งกินเล่น นั่งแบบจิบนิดนึงนั่งคุยกัน
อายุแค่นี้จิบแล้วเหรอ นะ
18แล้วบรรลุแล้ว
เดี๋ยวโดน จะจิบแปดจิบอะไรก็ไม่ให้กิน
นะ ทำไมอ่ะ
กินทำไมอ่ะมันไม่ประโยชน์อะไรแล้ว
อือหือ
เปลืองตังก็เปลืองอ่ะ กินแล้วได้เลย
อย่ากินให้ผมเห็นนะ
เงินทองยังหาไม่ได้หัดกินเดี๋ยว
ไม่อย่ากินให้ผมเห็น
หาเงินได้แล้วอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็อ้างอ่ะ
หาเงินเองให้ได้ก่อน
โอเค
ร้อยกิน อ้าวมีหาเยอะ
โยนแล้วเหรอ <laughs>
ครับ มันนี่ข้าวไม่เปลืองเลยคุณผู้ชม
อืม
เปลืองแต่หมู
เด็ด แกมผักเนี่ย
เงาะก็ให้กระรอกมากิน ต้องไปเฝ้า
เอาอีกแล้ว
เงาะอ่ะ ไม่งั้นมันไม่ทันสุกแดงคุณผู้ชม กระรอกกระในไอ้กระแตกระเลนมันมาใส่กิน
มันกินเยอะเกินบางทีอ่ะ
บางครั้งก็ต้องเฝ้า
ใช่
พรุ่งนี้ต้องไปเฝ้าแล้วเฝ้าเงาะด้วยเฝ้าคนด้วยเฝ้าทุเรียน
เอ้ยอินทผลัมมาโดนไหม
เฝ้าหมดเลย
ฮะ ตับหมดแล้ว ใช้กินแต่ตับหวานเนี่ย สักหน่อยไหมให้สักหน่อยไหม
มันก็ดอกให้มันอยู่แล้ว
มาทุกวัน
เอ้าแต่ละตัวคุณผู้ชม
น้องๆหนูๆช่วยเฝ้าบ้านไง
นั่งรอหน้าตลอดเลย แต่ละตัว
นี่นี่นี่ นี่นี่
แหละ
ยุง
ชอบใจ
<laughs> ไม่เป็นไร
หัวเราะสะดังเลยคุณผู้ชม มันอยู่ไหนนะ ได้ยินมันหมดหัวเราะแล้วมันพูดดังด้วยคุณผู้ชม
แล้วผมเป็นคนเสียงดัง ชอบโดนเพื่อนด่าตอนอยู่โรงเรียนอ่ะ
ฮัลโหล ข้าวโพดยังไม่ได้เลย ข้าวโพดนี่เอาไว้กินอันนี้มั้งกินกับข้าวตอนเย็นมั้ง สัก6 โมงค่อยกินเนี่ย ต้องไปขยำข้าวมันถึงจะอิ่ม ให้อย่างงี้มัน
ตัวเล็กสุด
ให้พอให้มันแบบ
ได้กินอ่ะ
อะไรได้กิน
เห็นแล้วแบบ
ให้มันกินบ้างอะไรเงี้ยคนกินอะไรวะอะไรเงี้ยอยากกินบ้าง เอาไปพอแล้ว ข้าวโพดอันนี้กินตอนเย็น
น้องเล็กยังไม่ได้กินเลยนะ
น้องเล็กมันมีอาหาร โอ้ยนั้นเจ้าชายนั้นน่ะนอนอยู่บนบ้านนะคุณผู้ชมไม่ใช่ลงมา เท้าโดนดินไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะเป็นอันนี้
เปื้อนเอา
เดี๋ยวจะเปื้อนดิน ลงดินไม่ได้ตอนนั้นน่ะ
มันกลัวข้าวโพดด้วยแหละลงมา
โอเคครับผมวันนี้ก็ชวนผู้ชมนะมากิน น้ำตก
น้ำตก
ตับหวานนะครับผมแล้วก็สามชั้นนะรวมกันมานะครับตอนนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยครับผมข้าวไม่เปลืองหรอกคุณผู้ชมเมนูกับแกล้มเนาะกินกับผักกินกับหมูเล่นนะครับผม ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ ไปเป็นเพื่อนผมเฝ้าสวนด้วยนะครับผม พรุ่งนี้ไปเฝ้าสวนอีก
โอเค
ไม่ไปวันเว้นวันอ่ะ ก็ไปทุกวันก็ไม่ไหว ไปวันก็ไม่มีอะไรกินอยู่สวนกินในเงาะ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ